ในสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจสังคมและผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคหลายอาชีพต้องหยุดพักเช่นเดียวกับกลุ่มนักดนตรีที่มีชื่อว่าสบายบุรีมีชายหนุ่มร่างใหญ่วัย 36 ปีซึ่งเป็นหัวหน้าวงมีสมาชิกอยู่ 5 คนได้บรรยายความรู้สึกให้ฟังว่านอกจากจะทำวงดนตรีแล้วตนเองก็ยังมีร้านอาหารและมีร้านกาแฟอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งช่วงวิกฤตโควิดต้องผันตัวมาเป็นเกษตรกรทุกวันนี้แม้สถานการณ์โควิดจะยังไม่หมดไปแต่สบายบุรีก็ทำงานกันอย่างสบายใจและมีความสุขกับวิถีชีวิตแบบพอเพียงที่จดจำมาจากคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 โดยสมาชิกในวงสามารถพึ่งพาตนเองได้จากการทำกิจกรรมทางการเกษตรแบบผสมผสานมีความมั่นคงด้านอาหารด้วยแหล่งอาหารที่ตนเองและพวกพ้องในวงดนตรีผลิตนับได้ว่าเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานขอให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนเราอย่างชัดเจนจึงชักชวนเพื่อนๆในวงดนตรีลงมือทำการปลูกผักปลูกกล้วยปลูกมะนาวจากนั้นก็เริ่มสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่ไก่ไทยและห่านไว้เก็บผลผลิตทำอาหารขายมีมากก็ขายส่งมากเมื่อเริ่มลงมือทำก็เริ่มค้นคว้าศึกษาความรู้ถามผู้รู้ศึกษาด้วยตนเองลองผิดลองถูกพอเริ่มมีรายได้บ้างก็ขยายขุดที่เก็บน้ำสร้างบ่อปูนเลี้ยงปลาดุกปลานิลก็เริ่มได้ผลขึ้นเรื่อยๆและมีความสุขมากในการทำเกษตรสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ทำการทุกวันไม่หยุดจนเป็นปฐมไทยนิยมฟาร์มตามที่เห็น